หวัดดีแม่เฮียง
เอ้ยเจ้าว่าไหว
เอ้า ว่าจังไดคือว่าฝันดีแท้เป็นจังได
ฝันดีแล้วเนาะ
เอ้
ฝันดีอยู่ขึ้นนี่
โอ้ยฝัน ได้หาบเงินหาบทองสิ
เออเฮียเอาเลขกันนั่นเฮียเอาเลขแม่สินเฮียนไปเสื่อง
เออ นอนโอ้เอาดิ
เฮียเอาแม่อันเลขแม่สินเฮียนไปเสื่องเมื่อคืนนี่
เอ้
ไปเสื่องก็เลยนั่งสมาธิก็ทงเงินแล้ว
โอ้
ก็เลยอธิษฐานว่าคันแม่นตัวนี้ ก็ให้มีแนวเห็นแนวใดแนว อันดึงมาใส่
โอ้ในความฝันน่ะ
อธิษฐานขึ้นนั่งสวดมนต์แล้วก็นั่งก็ทงเงินนั่งสมาธิได้ประมาณ
อื ม เออ
ชั่วโมงกว่าๆนี่ล่ะ เลยนอน เลยว่าตรงเงินแม่สิเสี่ยงเลขอันของแม่สินเหียนเด้อลูก ว่าครับเพิ่นว่า
อืม
เนี่ยก็ได้เขียนเสียง เสียงก็พันได้ฝันดอกประมาณตีหนึ่งน่ะพันได้ฝันหูเมื่อขึ้น
อืม
ก็ลุกแล้วก็ มานั่ง เดินข้าวหนึ่งมันก็เลย นอนต่อว่ามันได้แจ้ง
อืม
นอนต่อ กับฝันมัน เพราะว่ากับแก่น่ะ กับแก่จะมาจะใส่สองตัว กับแก่สองตัวมันดันเฮียงเห็นเหลียวเห็นพอดี
เออ
มันกระโดดมาใส่เฮียงเฮียงก็แล่นก่อน มันกระโดดแบบว่ามันกระโดดแบบเต้นกระโดดกระโดดน่ะนะ
เออ
เต้นกระโดดสิไล่กัดเฮาน่ะ กระโดดไปกระโดดมาต้นนึงพัน กระโดดมา มันกระโดดใส่หลังอัน ไม่เฮียงเนาะ
เออ
กระโดดใส่หลังคาบเสือนี่มันบ่กัดหลัง
อืม
มันคาบเสือคาบเสือเกาะเสือเลยเด้
อืม
ตัวนึงข้างหลังคาบเกาะเสือเลย
เอาก่ อนแม่เฮียงสิไปเสี่ยงนี่แม่เฮียงอิหยังก็เอาเลขไปเสี่ยงก็
เลขแม่สินเฮียน
เลขแม่สินเฮียน
เออเลขแม่สินเฮียนไปเสี่ยง
เลขตัวไหนแม่สินเฮียน
เลขกัน972
972
เออ972ไม่เสี่ยง
โอ้แม่เฮียงก็เลยฝันว่ากับแก้ไล่กัด
เลยฝันกับแก่ไล่
<coughs> เออ
ไล่เพิ่นไล่กัดต้นหนึ่งเพิ่นกระโดดกัดทั้งหลัง
เออ
ปัดต้นหนึ่งเพิ่นไล่อันเนี่ยเพิ่นเลยแล่นแล่นเพิ่นเอามือแบบ มันก็แล่นมันก็คาบเอามือเฮียงเนาะตัวที่สอง
เออ
คาบมือ คาบมือติดละงางเลยเด้คาบบ่ออกเลยเด้
อ๋อ
คาบติดเลยเด้ คาบนิ้วกลางนี่ล่ะ มันก็เอาตัวมันนั่น
เออ
หันมาเกาะมือแม่เฮียงไว้หางมันน่ะเกาะเกาะเกาะพันมือแม่เฮียงไว้เด้
เออ
มันก็คาบอยู่หั่นเขาเรียกว่าเฮ็ดจังได๋น้อมันจังสิออกว่าซั่นว่าแม่เฮียงว่า
อืม
เฮ็ดจังได๋น้อยเนาะแม่เฮียงก็เลยนึกได้มันสิเอามีดฟันหัวมันขาดก่อนเฮียงว่าจังซี่
อืม
ไปเอามีดก่อนเฮียงว่าจังซี่พอเอามีดกำลังสิย่างไปเอามีด
อืม
ย่างไปเอามีดคันฟ้าบ่ฮ้องคือสิบ่ปล่อยดอกเฮียงว่าจังซี่
เออ
ต้องเอามีดก่อนเอามีดมาฟันก่อนมันว่าเอามีดนี่มันก็เลยปล่อยออกมันก็เลยเอาปากมันออกจากมือ
อืม
ฟันได้ฟันหัวมันซะ
เออ
ก็เลยว่าโอ้ มันฝันจังซี่มันเคยออกนะแต่ว่ามันตัวใดเนาะมันเคยออกมัน
โอ้
ต้องมีเก้า มีเจ็ดบ่มันเก้า 972 971มันเข้าแล้วล่ะก็เลยว่าบ่เอาดอกบ่แปลดอกก็เลยว่ามันเข้าแล้วล่ะเลขตัวนี้ยังได้ว่า
อืม
จังได๋มันก็เข้าเฮียงว่ะ
อืม
ฝันแบบนี้เฮียงว่ะ เนี่ยก็ว่ามันก็ว่ามันเข้าตัวนี้ล่ะเข้าของแม่สินเฮียน้นี่
โอ เลขที่ว่าแม่เฮียงเอาไปเสี่ยงนี่แม่เฮียงว่ามันเข้าแล้ว
มาเฮียงว่าเข้าเด้
เพราะว่า ฝันก็กับแก่กัดปานนี้ว่าติ
เออ อันนั้นมันเข้าสิ มันไล่กัดเนาะมันไล่กัดจนได้เนาะ
เออ เออ
แล่นนี้มันก็แล่นกัดจนได้
กับแก่สองตัวตัวหนึงกัดข้างหลังตัวหนึงกัดมือ
เลย กัดหลังกัดเสือเกาะเก็ดกัดเสือเกาะติดจะเป็น
เออ
ติดเสือเลยล่ะ
อืม
เมียก็สะเดิดเลยเนาะว่ามันกัดอันนี้แต่มันกัดตัวเจ้าของ
อืม
ปืนหาไผก็บ่มีไปสิซอยก็บ่มี
นี่
แล่นอยู่ผู้เดียว มันมีเฮียงซื่อผู้เดียวบ่งวดนี่
แล้วโหนั่นเด้อ
ฝันจังซี่ก็มันเป็นจังไดก็แปลเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย FC เอ้ยแปลเบิ่งเด้อ มีหยังใครเป็นแนวทางซื่อดอกมีหยังฝันแบบนี้ก็เลยเว้าสู่ฟังแบบนี้เนาะ
เออ เออ
หามันมา สู่ฟังเบิ่งอย่าซื้อหลายสู่พอได้ฟัง
อืม
มีหยังก็บ่ฝันคิวดอกก็ แบ่งปันไป
โอ้บ่คิวไหนมึงงวดที่แล้วคือฝันว่า คิวก็รอกก็เดียวงวดที่แล้ว
ก็ย้านมันมาอีกเนาะ ก็บ่มั่นใจปานใดเนาะ
อืม
ก็ว่าแม่เฮียงก็ว่าตัวนี้ล่ะก็ว่าบ่มั่นใจก็ว่าตัวนี้ล่ะคักๆล่ะ แล้วตัวของแม่สินเฮียนนี่ล่ะ
อืม
แม่สินเฮียนยังว่ากันออก3ตัวยังขอผลไม้เด้อเก้าอย่างเพิ่นว่า
โอ้ แม่สิเหียงก็ขอผลไม้เก้าอย่าง
เออ มันก็ไก่ตัวหนึงเพิ่นว่าโอ้ยจะให้หลายกว่านั้นพุ่นล่ะก็เลยว่าบ่ได้ไก่ตัวหนึงดอกก็เลยว่า
เออ
เฮียงสิให้หลายกว่านั้นก็
มันตัดติ
อยู่มันก็ตัดของทั้งนั้น
เออ อืมว่าเอาว่าบ่ได้จบคือจังตัดก่อนซั่นดอกว่า
ตัดไปเลย
แต่ว่าเมื่อคืนนี่มีเฮียงฝันดีคักหลาย
เออ
คันฝันว่ากับแก้
ฝันว่าฝันดีอยู่
ฝันว่ากับแก้กัดยามไล่กัดยามใดนี่ถือลอตเตอรี่ถือเลขยามนั้นบ่
แม่นอันฝันยามใดได้ยามนั้นล่ะก็แก่นี่
อืม
ได้สองตัวก็ได้สามตัวก็ได้สองก็ได้สาม
อืม
แล้วหมดนี่สิแม่นบ่แม่นแต่ว่าไม่เฮียงก็ฝันแบบนั้น
โอ้ คงฝันเนาะ
ฝันมาแบบเก่าแล้วฝันมากับแก่ไล่กัด
เออ
ตอนนั้นมันก็ออก0770
อืม ตอนนั้นกับแก้ไล่กัด
ตอนนั้นแม่เฮียงได้ มันกัดมือได้59 75เนี่ย
อืมเออ
ตอนนั้นมันออก
อืม
59บ่59หึ57นี่ล่ะตอนช่วงนั้นฝันนั้นมันไหล
อืม อืม
ฝันสองเทื่อเด้
อ่า
แต่ทั้งสองเทื่อ
ฝันว่ากับฝันว่ากับแก้ไล่กัดเนี่ยไปนี่ถึงเด็กกันนั่น
ช่วงนั้น แม่นถึงเรื่องยามนั้นคันว่าพศกะ57
อืม
07 95นี่ล่ะ มันสิออก
อิหยังหะ อิหยัง 57
คือสามตัว
โอ้พศอัน2 25707น่ะ
2507ตอนนั้นแม่เฮียงได้07 ได้ตั้งไม่น้อยๆหลายๆหมื่นอยู่ช่วงนั้น
อืม เออ เออ ก็
ตอนนั้นก็แก่ไล่กัดมือ
เอออันนี้
แม่เฮียงก็ซื้อ5775
ตอนนั้นบ่ได้เอาเลขไปเสี่ยงฝันเมื่อบัดนี้มื้อนี้
0770 ตัวนี้ฝันตัวนี้บ่ได้เสื่องมันมาเองมัน ว่าตัวนี้เสื่องบัดนี้ตัวนี้เอาเลขมาเสื่อง
เออ เออ
อันเมื่อคืนนี่ฝันเอาเลขเสื่อง
เออ
เลยฝันมาจังซี่
เออ
ฝันว่ากับแก่ไล่กัด ว่าเฮาเลขมันเข้าบ่เฮียงว่า
อืม เลขที่เสี่ยงนี่เข้าแล้วแม่นบ่
เออเฮียงก็ว่าเข้าแล้วล่ะ มันอยู่น้ำใจแม่ตลอดแม่ก็สิว่า
เออ
อันว่ามันอยู่น้ำใจตลอดคือจังว่ารถชนรถหยังซั่นนั้นเป็นแบบว่า อยู่น้ำใจแม่เฮียงตลอดคือจังมันสิออกจังซี่นะ
เออ
เฮียงว่ามั่นใจตัวนี้แล้ว
ตัดสองตัวก็มี97 72
อืม
97แล้วก็72ก็92 92ก็มี62พร้อมมี97ก็มี67พร้อมบัดนี้
เอามาจังซี่แม่ก็สิว่าแม่
เออก็เลยลงให้ FC เบิดทุกตัวเลย
เอาเลขแม่สินเฮียนน่ะไปเสี่ยง
โอ้
เฮียงก็ว่า เลขแม่สินเฮียนเข้าแล้วล่ะ
อืม
ฝันจังซี่
อืม
นั่งสมาธินั่งจนชั่วโมงครึ่งกับถุงเงิน
อืม เอา FC
เฮียงก็นอนตรงหัวค่ำเฮียงก็มานั่งสมาธิดึกๆ
เออ เออ FC ก็
ส่วนมากสิพาเพิ่นนั่งสมาธิละเด้อ
อันนี้ความฝันของแม่เฮียงนะครับเด้อ
ถุงเงิน
FC ครับผมกับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับแม่เฮียงเพิ่นฝันจังไดเพิ่นก็บอกจั่งซั้นนะครับเนาะ
ฝันจังได๋ก็เว้าสู่ฟัง
เว้าตามความฝันเจ้าของให้ฟังเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ FC ครับ FC ก็ตีเอานำนะครับเด้อ กับแก้ตัวหนึงกัดอยู่ข้างหลัง ตัวหนึงกัดอยู่มือ สั่นครับ กัดอยู่มือแล้วแต่ FC สิไปตีตัวใดเอาเนาะครับเนาะแต่ว่าแม่เฮียงเอาเลข972ไปเสี่ยงทาย ก็เลยฝันแบบนี้ครับพี่ครับผม ปกติแล้วแม่เฮียงว่าฝันนี่กับแก้ไล่กัดตัวเดียวเด้ อันนี้กัดสองตัว ตัวนึงกัดเสือหอยอยู่ข้างหลังตัวนึงกัดมีมือหอยอ่อนตอนด้วยว่าท่านว่า นะครับว่าก็ไปพิจารณาเบิ่งครับพี่ครับผมคือความฝันของแม่เฮียงนะครับเนาะส่วนตัวเลขแม่เฮียงที่เอาไปเสี่ยงได้คือ972บ่แน่ครับ
ออก72
กับแก้นี่อาจจะอยู่ทางหลังตัวนึงเจ็ดอยู่หลังตัวนึงเจ็ดอยู่หน้าตัวนึงก็ได้ แม่เฮียงอยู่ทางหน้าแม่เฮียงเป็นหยังล่ะเป็น4บ่โอ้ยจะไปตีหลายเนาะครับเนาะ
เป็นสี่เป็นห้าแล้วเนาะ
เอาเลขตัวนี้ละ972นี่ละไปเสี่ยงเพิ่นฝันจังซี่
972
ตีหลายครับพี่ครับผมครับผม
แต่เป็นสี่เป็นเดียว เดี๋ยวเอาหลายเอาหลายเดี๋ยวมันสิยาวสิว่า
เลขตัวหลายเปลี่ยน
เรียกหลายโตก็ได้บ่มีเงินซื้อนำเพิ่นว่า
ตีไปหลายตัวอีก เอา
เอาตัวนี้ละ
ครับตัวเดียวนี่แหละครับ FC ครับ
อย่าไปเอาหลายตัวหลายออกก็ออกบ่ออกก็จะซื้อหลาย FC เอ้ยซื้อฟังเบิ่ง
972ตัวเดียวเด้อครับเด้อ FC ครับผม972ตัดออกแล้วได้ซ้ำนี้แต่ว่าขั้นกลับแล้วพอดีก็ได้เป็น10พุ่นนี้ครับอันนี้ครับบ่ขั้นกลับก็คือ FC ก็เอาแต่ตัวที่ว่ามักนะครับเด้อตัวเจ้าของมักตัวตัวเก่ามันคือ2662นี่ มันเก่าตะกอนหมดนี่ นะครับเนาะ คันว่า5665 5775ที่ก็ไปตัดเอาครับเฮ็ดเอาเนาะครับเนาะ ความฝันของแม่เฮียงครับ FC ครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ ขอย้ำนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ FC ครับผมขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีแม่เฮียง
สวัสดีจ้า